พยากรณ์ฝนล่วงหน้าจากโมเดลของ ECMWF วันที่ 4 ถึง 13 พฤษภาคม 65 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามให้ Tida Channel ด้วยจ้า จะได้ไม่พลาดพยากรณ์อากาศคลิปต่อๆไป ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย 4 ถึง 5 พฤษภาคม 65 มวลอากาศเย็นยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังปานกลางทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง ส่วนภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุม ส่วนลมที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันเริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้มากขึ้น พี่ๆน้องๆชาวใต้ทุกท่านให้ระวังเรื่องฝนตกหนักและฝนที่สะสมค่ะ ส่วนในช่วง 6-13 พฤษภาคม 65 จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ก่อตัวบริเวณทะเลอันดามันคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนได้ และลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และอาจเป็นฝนตกหนักบางแห่งนะคะ โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก เริ่มมีสัญญาณฤดูฝน และรอฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะว่าจะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านฤดู หรือก่อนเข้าฤดูฝน ทิศทางลมมีหลายกระแส ฝนที่ตกจะขึ้นอยู่กับทิศทางของลมที่พัดปกคลุม เช่น ถ้าลมทิศใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ ฝนมักจะเกิดในช่วงเช้าถึงสาย ส่วนถ้าเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ฝนจะเกิดในช่วงบ่ายช่วงค่ำนั่นเองจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย